สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม กับบรรยากาศเช้าๆ มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง หนึ่งดอกกระเจียวอีกแล้ว
ทำไมผมจะเปียก
แกงผักหวานใส่ปลา อันนี้แกงเผ็ด แกงเผ็ดหมูนะครับ กินแล้วก็สิเดินทาง ไปอันส่งของให้อันบอสโจนะครับ ของเฮาก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่สิถ่ายให้เบิ่ง ครับพี่น้อง แจ๋ว ครับครับ
อืม
ไข่
อยากครับมา
เห็นเลย
อืม
อัน ดอกกระเจียวเห็ดเกล็ดหิมะ
อืม แม่นอยู่
ครับพี่น้อง ออกจากตู้เย็นนะครับ แช่มันขึ้น จนเป็นน้ำแข็ง ห้าแดกดาก แต่ว่ากระแสเพื่อเก่า ครับครับ มาพี่น้องมา อร่อยที่สุด
มาบ่กินบ่ มา
แซ่บไหมเนี่ย
บ่
แซ่บเอง ครับ กินข้าวครับพี่น้องมา พี่น้องครับหลังจากกินข้าวแซะกินข้าวแล้วนะครับเราก็สิเตรียมไปส่งของให้บอสโจนะครับนี่ ไปส่งให้บอสโจนะครับนี่ แต่ว่าขออนุญาตเด้อผู้ใดสั่งมาแง่วมาบ่ท่านใดนะครับเพราะว่ามันสุกแค่นี้นะครับอันนี้จะส่งให้บอสโจนะครับมีดอกกระเจียวกับ นะฮะดอกกระเจียวกับอัน มะแง่วอันนี้ของอันด้วยผู้นึงอยู่ทางกทมนะครับเพิ่นอยากกินแห้งก็เลยส่งให้เพิ่นก่อนของบอสก็จะเป็นนี่นะครับทากินเดอร์ทากินเดอร์นะครับผม ฮอดมื้ออื่นแน่นอนครับเพราะว่า ส่งเคอรี่มานี่ ฮอดมื้ออื่นครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมา ใส่ถุงกัน มาใส่ถุงกันครับ ยายร้อยมาถ่ายนะยายร้อย เอามาใส่ถุงกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปส่งเคอรี่ให้นะครับ โอ้ กินเป็นบ่นี่บอสโจ ดอกกระเจียวขาวเด้ หามากับมือ มาแง้วก็หามากับมือ แต่ว่าอัน ค่าส่งแพงเติบเด้อ <laughs> ค่าส่งแพงเติบเอาเดี๋ยวสิไปส่งให้ อันนี้ไม่เฮาบ่มีถุงใส่ไม่ถุงบ่ บ่มีเนาะ เอา ครับผม เอาเดี๋ยวสิไปส่งให้นะครับ อันนี้กองของอัน เพื่อน นี่กองทางพยูกทมนะครับ เดี๋ยวมันสิสุกนะครับต้นนี้
แล้วก็ สุดนี่เลยพ่อมี3 เมตรกว่า 3 เมตร
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
ข่าวมันหาแผ่นข่าวหาโต6โต7โต8โต พ่อ พ่อเอาทานมาอีกเอา4แผ่นเลย4แผ่นมันยังหอดเลย
นี่ครับพี่น้องนี่กำลังสิสุกนี่ ให้มาเบิ่งต้นนี่ก่อน นี่ต้นนี้กำลังสิสุก ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
แม่เอาต้องใส่ข่าวไอ้นี่หัวเด้ เออ ข่าวตัวนึงเขาต้องสิว่างแปรได้ แล้วมันละบ้างตัว
นี่ครับพี่น้อง พูดอุ้ยดกขนาดเลยต้นนี้ ต้นนี้กำลังสิสุกครับนี่ พูดปาดดกคักดกแน่ มักแง้วหลายนะครับมักแง้ว ต้นนี้ยังไม่สุกนะครับเพราะว่าไปเอาต้นไม้ให้ไปใส่
ว่าเอาน้ำมันข้าวนึง
โอเคโอเค นี่ครับพี่น้องนะครับ ช่างพระท่านไหนมาสาบนะครับ รอช่างมาสาบฉาบฉาบฉาบนะครับ เอา สิได้เตรียมตัวไปส่งของ เพราะว่าถ้าส่งหลังเที่ยงเพื่อนสิ ตัดเป็นมืออื่นนะครับต้องไปส่งก่อนมือนี้ เดี๋ยวจะส่งของนะครับ
นี่มันนี่ นี่มัน
ทางนี้ก็สีม่วงอีกครับ
นี่มันคือ30 20 30 40เซน
แล้วใส่อันที่อยู่ลงมาบอกใส่ ก็เป็นขาว
อะไรเนาะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถนะครับ โอ้ อ้าว รถล็อกเองสับหามัน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ สิไปส่งของนะครับ ไปส่งอยู่ตำบลนะครับ ไปส่งที่ตำบลนะครับ ตำบลน้ำพุกลาง ขับไปก็ ชิว เราต้องถอยหลังออกไกลเติบ นี่ครับ โอ้ โอ้มีรถไถ ไป เตรียมส่งของนะครับ ปุดเขากำลังเสียบมั่นพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ รับคนงานบอ <laughs> กำลังเสียบมั่นครับผมพี่น้อง บรรยากาศครับริมทาง อันนี้คือทางเขามาบ้านนะครับนี่ พี่น้องเบิ้งครับ เขาก็ยังกำลังยกร่องมันนะครับ อันนี้สวนผมสุดนี่นะครับ นี่ในทางเขานะครับ นี่มองในทางเขาอันนี้แม่นเมดครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวเข้าไปส่งของให้เพื่อนก่อนจะข้าว นะครับ บ่ไกลจากถนนใหญ่ได้พี่น้อง นี่คือถนนใหญ่นี่เนี่ยถนนใหญ่อยู่นี่เองนะครับ นี่ ปึ๊บหอดถนนใหญ่บ่ไกลนะครับใกล้ๆถนนใหญ่ นะครับ อ่ะไป เดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ พี่น้องครับตอนนี้เขามาหอด หมองทรงแล้วครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับของอาจจะล่าช้า ของอาจสิล่าช้านิดนึงเด้อ
Memi kena buat tiga-tiga telefon, buat email lain. Sebab nak pijit lai baby.
เคอรี่ อันนี้หนึ่งกล่อง อันนี้ของบอสโจนะครับนำเนี่ย ลายมือขี้ลายครับพี่น้อง เคอรี่เคอรี่เคอรี่ ลายมือขี้ร้ายมากเลยครับ
เย็นในกล่องนั้นด้วยค่ะ
ฮะโอเคในกล่องนะบอก
ค่ะ
ครับผม อู้ ลายมือเขียนเองได้บอสโจน <laughs> นี่โอ้สุดยอดครับ บ่ฮอดมืออื่นก็มือฮื้อเด้อ <laughs> อันนี้ต้องใส่บ่นี่
บ่ค่ะ
โอเค ส่งให้แล้วนะครับ บอสโจนะครับ กินละขี้ยากอย่ามาจมเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอกันไหมพอกันไหมนะครับ